สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผมคลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับผมพื้นที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือถิ่นฐานนั่นเอง ตอนนี้ผมได้ทำห้องหลอมเป็นระดับ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะลองสลับโต๊ะดูนะผมนี่เลยตอนนี้ก็เริ่มทำทองแดงอยู่ แท่งทองแดงแล้วก็แผ่นลวดทองแดงนั่นเองนี่ครับผม ทองแดงใช้เยอะมากทุกคนแนะนำว่าให้เก็บแล้วก็หลอมไปเยอะๆเลยนะผม เพราะว่าในการใช้ทำแผ่นทองแดง1แผ่นอะใช้แท่งทองแดงอะ4แท่งนั่นเองครับผม โอเคนี่ผมก็ทำไว้เยอะแล้วครับผมเนี่ย30-40กว่าชิ้นแล้วครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะต้องเติมโต๊ะ ไม่ใช่เติมโต๊ะเดี๋ยวเขาเรียกอะไรเติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟก่อนให้เครื่องปั่นไฟทำงานนะผมห้องนี้ก็จะใช้งานได้อีกห้องนึงนะผม แต่ห้องนี้เป็นห้องระดับ3นะครับผม ผมมีห้องระดับ3ตอนนี้อยู่ประมาณ3ห้องนะผมเอ้ยไม่ใช่ดิ2ห้องแล้วก็ ระดับ2 1ห้องนะผม โอเคนี่เลยสิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือนี่เลยครับผม ก็คือโต๊ะที่ทำปีกหมุนวนนั่นเองโต๊ะอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรนี่แหละครับผม ซึ่งห้องนี้เงื่อนไขมันยังไม่ผ่านนะผมเนี่ยครับผมมันให้ทำกำแพงเสริมโครงเนี่ย12แผ่นนั่นเอง ตอนนี้ผมก็ทำเป็นห้องนี้นะครับผมที่ครบตามเงื่อนไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เลย โอเคมา เรามาเริ่มสลับห้องกันดีกว่าครับผมวิธีการสลับก็คือ นี่นะผมก่อนอื่นเราต้องมีห้องแยกก่อนนะผมอันนี้ผมย้ายเครื่องจักรมาก่อน มันจะดูรกๆหน่อยนะครับผมแรกๆอาจจะงงนะผมนี่เลยเราเอามา กองกันไว้ตรงนี้ก่อน มาห้องที่ผมมีทั้งหมดจะประกอบไปด้วย6ห้องนั่นเองทุกคนห้องทำงานอยู่ประมาณ5ห้องนะผมห้องหลักที่ใช้5ห้องอีกห้องนึงจะเป็นช่องเล็กๆนะครับผมไว้สำหรับปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงานหรือว่าเปลี่ยนห้องนั่นเองทุกคน โอเค นี่แล้วครับผมภาพรวมๆก็ประมาณนี้ นี่วิธีการสลับผมก็จะย้ายโต๊ะทำงานมาไว้ตรงนี้ครับผมโต๊ะนี้คือโต๊ะหลักของแต่ละแผนกครับผม1แผนกมันจะมี1โต๊ะนั่นเองนี่เลยครับผมเราก็ย้ายโต๊ะนี้กลับมา ย้ายตัวนี้มาไว้ห้องนี้ครับผม นี่แบบนี้แต่ว่าเครื่องจักรมันจะไม่ทำงานนะทุกคนเราต้องผ่านเงื่อนไขก่อนนะผม โอเคย้ายของกลับมาห้องนี้ แรกๆจะทุลักทุเลหน่อยนะครับผมเพราะว่า คือ เราทำ ทั้งหมดไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าของที่ใช้อัพห้องแต่ละห้องเนี่ยผมบอกเลยเยอะมากครับผมถ้าเราทำไปทีละแผนกทีละแผนกเนี่ยบอกเลย หนักครับผมแล้วก็ใช้เวลานานมากอันนี้ขนาดผมสลับห้องนะเนี่ยทุกคน รู้สึกว่าผมน่าจะถ้าย้อนกลับไปดูได้น่าจะประมาณ 5 เดือนถึง 6 เดือนแล้วมั้งเนี่ยที่ทำมาแต่ว่าผมไม่ได้เล่นทุกวันนะทุกคน <laughs> มีเล่นบ้างหยุดบ้างครับผมตามเขาเรียกอะไรอะตามสไตล์ <laughs> บางทีก็ไม่เล่นเลยทุกคน มันต้องขยันเข้ามาเติมโต๊ะครับผมอุ้ยอันนี้เดินไม่ได้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องย้าย ตัวนี้ขยับไปนิดนึงครับผม โอเค มา ย้ายนี้มาอีก ไม่ได้วะทุกคน ผมก็ลืมแล้วว่าอันไหนมันคือตรงไหนเนี่ย มันจะมี quest ของมันอยู่นะทุกคนอย่างเช่นตรงนี้ อ๋อให้เชื่อมต่อหม้อแปลงแล้วก็โต๊ะบดนะครับผม โต๊ะบดนั่นเองเดี๋ยวผมต้องเอามาวางที่กระแสไฟหม้อแปลงผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ ย้ายโต๊ะนี้มา ไปวางไว้ที่กระแสไฟครับผมอันนี้ อะไรอะ เครื่องตัดเหล็กอะไรไม่รู้นะผมต้องวางไว้ที่ กระแสไฟด้วยครับผมสายไฟด้วย มันถึงจะทำงานนี่เลย แล้วก็ อะไรเนี่ยเชื่อมต่อเครื่อง กรีด ไม่ใช่เครื่องกรีดดิเครื่องรีดโลหะห้องนี้น่าจะทำได้แค่เครื่องรีดโลหะนั่นแหละทุกคน โอเคอันนี้ย้ายไม่ได้เราต้อง ย้ายหม้อแปลงไฟไปก่อนนะผมแบบนี้ โอเค อ่างล้างมาวางไว้ตรงนี้ เครื่องบดหรือเครื่องอะไรไม่รู้ มีแต่เต็มไปหมดเลยทุกคน ตอนนี้มันขาดอะไรเนี่ยเครื่องล้างเหรอ นี่แหละขนาดย้ายบ่อยขนาดนี้ผมก็ยังลืมเลยนะทุกคน ยังจำไม่ได้เลยว่าตรงไหนไว้ตรงไหนบ้างนะ อันนี้เราต้องเชื่อมต่อเครื่องรีดโลหะ เดี๋ยวนะเครื่องรีด เราอยู่ห้องนี้แล้วห้องนี้เรามันขาดอะไร มันต้องเอาเครื่องจักรไปวางไว้ที่สายไฟนะทุกคนเครื่องมันถึงจะทำงานนะแบบนี้นั่นเอง ถึงแม้เรามีเครื่องแล้วแต่เราไม่มีสายไฟมันก็ไม่ทำงานนะ โอเคแบบนี้ อันนี้คือทำงานเต็มแผนกแล้วครับผม อันนี้ก็ใช้งานได้แต่ว่าผมไม่ได้ทำแล้วสายเคเบิลตอนนี้ โอเคแล้วก็เชื่อมต่ออ่างล้าง อ่างล้างนี้ต้องเชื่อมน้ำก็คือที่นี่นั่นเอง วางไว้ครับผม อันนี้เอาออกขยับทางนิดนึงเดี๋ยวไม่มีทางเดินครับผม โอเค มาดู นี่ครับผมผ่านเงื่อนไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาบอกให้เราสร้างโต๊ะ ไฟฟ้านะครับผมโต๊ะไฟฟ้าอยู่ตรงไหน อันนี้แผนกไฟ ไม่ใช่ อันนี้โต๊ะประกอบ นี่เลยโต๊ะไฟฟ้าครับผมใช้พลังงาน1ขีดนะครับผม1กระแสไฟ วางตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับผม ตันประตูว่ะ ของที่ใช้ทำโอ้ อันนี้คือผมเตรียมไว้ก่อนแล้ว โชคดีที่มีพี่ๆเขาบอกก่อนนะผมให้เราทำเตาหลอมก่อนนะ ให้ทำห้องหลอมแล้วเราหลอม ไอ เขาเรียกอะไร ทองแดงไว้เยอะๆแล้วค่อยมาทำนะผม แล้วค่อยสลับมาเป็นโต๊ะประกอบนะ นี่เลยครับผม แล้วก็อันนี้ผมก็ทำไว้อยู่ตรงไหนไม่รู้ นี่เลย นี่ก็ทำไว้เยอะอยู่นะทำไมมีเหลือแค่10เองอะ โอเค มายัดไว้ก่อนนะผม นี่เลย โอ้1อัน ใช้เวลาผลิตอยู่1ชั่วโมงนะทุกคน ถ้างั้นก็ต้อง ใช้เวลาอยู่ประมาณ5ชั่วโมงเลยนะ เราต้องใช้5อันสำหรับไปเปิดที่ศูนย์ขนส่งนั่นเองครับผม เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ห้องนี้น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อน อันนี้โต๊ะพวกนี้ก็จะใช้งานไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ห้องแผนกของมันนะครับผม ผมมาดูห้องนี้ดิ เผื่อมีตรงไหนใช้งานได้ อันนี้ก็ น่าจะทำเครื่องรีดโลหะนี้ได้นะครับผม ลองย้ายมาก่อนครับผม นี่เลย วางไว้ที่กระแสไฟ สายไฟมันจะอยู่ใต้ดินนะครับผม แบบนี้ นี่ตัวนี้ก็จะสามารถทำงานได้อีกครั้งหนึ่งครับผม โอเค พอไอ้นี้แล้วเราก็ให้ อะไรเนี่ย เครื่อง ทำความเย็นนะครับผม เชื่อมต่อเครื่องทำความเย็นนะครับผม เชื่อมกับน้ำ แต่ว่าเราจะติด ทำกำแพงเสริมโครง 12 แผ่นเหมือนเดิมครับผม นี่แหละ โอเค เพราะฉะนั้นผม ว่าน่ะ เราทำห้องให้ใหญ่ๆเลยทุกคน เนี่ยเห็นปะ ถ้าเราทำห้องใหญ่ๆใช่ไหม เราทำเป็น อะไรอะกำแพงยาวๆไปเลยอะอันนี้จะดีมากเลยทุกคน แต่ว่านี่ผมก็ได้อยู่นะ พอสลับปรับเปลี่ยนได้อยู่ครับผม โอเค ของผมก็มีประมาณนี้ สำหรับห้องเก็บของตรงนี้นี้ผมว่าให้เราดูที่โต๊ะหลักนะผมว่ามันขาดอะไรแล้วเราก็ทำตามที่มันบอกนั่นแหละครับผม ง่ายๆครับผม ไม่ยากเลยครับผม แรกๆอาจจะงงหน่อยแต่ว่าถ้าเล่นเป็นแล้วก็ เสียเวลาตรงเติมของทุกคน อันนี้ไม่มีอะไรมากมายเลยครับผม โอเค ที่เหลือเราก็รอเวลาอย่างเดียว มาเจอกันอีกทีนึงตอนที่ว่าเครื่องผมทำเสร็จแล้วกันครับผม โอเคมาผ่านมาถึง 5-6 ชั่วโมงแล้วทุกคน ใช้เวลานานมากครับผมกว่าจะเสร็จนะครับผม นี่เลย ผมก็เข้ามาเติมเรื่อยๆนะวันนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม โอเค ในที่สุดเราก็ครบ5อันเป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็ต้องทำไอเนี้ยไปเปิดที่เสาสัญญาณนะ ต้องไปหาอะไรอะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมเก็บไว้ตรงไหนวะผมก็ลืมว่า นี่อันนี้ ในศพมีไหม ในศพไม่มีครับผม ตื่นเต้นว่ะทุกคนนานมากแล้วนะครับผมที่เรารอคอยไอตัวปีกหมุนวนนี่มานะผม โอเคอันนี้ก็ทำ1 ชั่วโมงเหมือนกันเลย โอ้โหใช้5อันก็5 ชั่วโมงสภาพ โอเคเก็บของไม่จำเป็นก่อน ของพวกนี้มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะผมเราต้องมาวางไว้ที่พาเลทนะ นี่เลย หลักๆเราก็ทำไอ ตัวปีกหมุนวนนี่แหละทุกคนเราต้องการแค่นั้นแหละครับผมที่ถิ่นฐานแต่ว่าต่อไปในภายภาคหน้าอาจจะ ผมไม่รู้ว่าโต๊ะประกอบโดรนอ่ะมันต้องใช้อะไรบ้างนะผมมา นี่ครับผมหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราต้องมาทำโต๊ะประกอบโดรนนี้อีกนะครับผมโต๊ะอัปเกรดโดรนนั่นเองนี่เลยผมก็ยังทำค้างไว้อยู่ครับผม ขาดทองแดงอีกเท่าไหร่เนี่ย36นะครับผม34 36นี่แหละ โอเคเราเอาโดรนไปก่อนป่ะเราจะไปลุยที่ศูนย์ขนส่งกันนะครับผมรอบนี้ ต่อเนื่องเลยครับผม เดี๋ยวไอเปิดแผนที่อีกจุดหนึ่งที่ว่าให้ไปดูที่เสา สัญญาณนะครับผมไปปรับคลื่นอะไรนะเดี๋ยวเราค่อยไปครับผม รอให้มันทำไอตัวนั้นเสร็จก่อนนะผมที่ผมทำค้างไว้5 อันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดใช้5 อันนะ ไปลุยที่ศูนย์ขนส่งกันดีกว่าครับผม มาเราจะไปหาอะไร หรือว่าพิมพ์เขียวที่มาใช้ในการปรับแต่งโดรนของเรานะครับผมรอบนี้ ลุ้นกันว่าจะได้อะไรดีๆไหม ขอบอสง่ายๆแล้วกัน ขอเป็นคนขายเนื้อนะผม ไอตัวคนเหมืองเนี่ยเล่นยากเกิน <laughs> มีคนขอคอนเทนต์ที่ว่าอะไรอ่ะให้ผม ลองใช้คาตานะสู้นะผม <laughs> แต่ละคอนเทนต์สภาพ ดูสภาพผมก่อนนะโหล โอเคปืนก็ประมาณนี้แล้วผมค่อนข้างเอามาเยอะอยู่นะ คือตอนนี้ผมเก็บ อย่างเดียวเลยทุกคนไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะ น่าจะมาเผาผลาญทิ้งแล้วครับผม แต่ว่าคนดูก็อยากให้ประหยัดอยู่แต่ว่าผมประหยัดไม่ไหวว่ะทุกคนแทบจะไม่มีที่เก็บแล้วปืนเนี่ย โอ้ขิงไปอีกนะครับผมไปปล้นได้มาโชคดีที่ไปปล้นได้นั่นแหละครับผม ถ้าไม่ปล้นได้ก็จนเหมือนกันครับผมไม่ต่างกัน โอเคตีไปเรื่อยครับผม มีคนขอคอนเทนต์อะไรอ่ะถ้ามือใหม่เราไม่มีของใช่ไหม คือต้องไปฟาร์มทุกคน <laughs> ต้องไปฟาร์มแต่ว่าอาวุธหลักผมแนะนำว่าให้ใช้ท่อแป๊บเนี่ยครับผม แต่ว่าท่อแป๊บมันจะตีแค่27เองนะถ้าเราไม่แต่งนะแต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่ครับผมพอใช้ได้ ไม่ขี้เหร่เกินไปครับผม ถ้าใช้มีดพร้าในการตีผีอ่ะ มันจะ ของคราฟมันใช้เยอะเกินนะผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ แต่สำหรับผมตอนนี้ผมก็ว่ามันใช้เยอะเหมือนกันนะผม มันใช้หนังนะครับผมเยอะมากเลย โอเค อันนี้เราก็ยิงผีไปก่อนนะผม ไม่มีอะไรครับผม เหมือนเดิมครับผม ทุกอย่าง ผมจะเคลียร์ตรงไหนก่อนดีวะเนี่ย ตรงนี้มีผีแต่ไม่มีอาวุธเบิร์ดครับผม โอเค เรียบร้อย อาวุธขึ้นก่อนครับผม ผีพวกนี้จะตีติดสถานะนะครับผม เลือดออกนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้อย่าให้มันตี นี่ไง ตีละ ตัวข้างหลังจะอ้วกนะครับผม มันจะอ้วกเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เอื้อ ไม่นะ ไปแล้วครับผมศพแรก <laughs> โอเคมา เอามาอีกทีผมแค่ลืมปืนเฉยๆ ผมไม่มีปืนสำหรับเข้าห้องนั้นนะผม อย่าตกใจไปนะผม อันนี้เป็นเรื่องปกติทุกคน นี่แหละครับผม ถ้าไม่ตายไม่ใช่Nut Channel นะครับผม คุณไปดูคลิปช่องไหนมา ที่เขาไม่ตายไม่มีหรอกครับผม ช่องเราอะ อย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งรอบอะ <laughs> โอเค แต่ว่านานแล้วนะผมไม่ตายเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะทุกคน ไม่ได้เล่นนานแล้วครับผม อาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างนะผม ขออภัยนะครับผม โอเค ตรงนี้มีกล่องให้เปิด แต่ว่ามีผีตามมาเปิดไม่ได้ครับผม เรียบร้อยครับ ของในกล่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผม นี่ได้คาตานะมา1เล่ม แล้วก็เป็นตะเกียงน้ำมันใช้สำหรับอัปเกรดปืนหรือว่าอัปเกรดโดรนนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับผม แต่ว่าผมค่อนข้างมีเยอะแล้ว แต่ว่าก็เก็บมาอยู่ มาเราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า จริงๆก็ต้องไปฆ่าบอสนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่ฆ่าครับผม เรามาเคลียร์ผีพวกนี้ก่อน โอเค ผีตัวนี้มันจะอ้วกรัวๆเลย ให้เราหลบใช้คาตานะฟันได้นะครับผม ตรงนี้ คล้ายๆกันกับบอสที่ฟาร์มไก่เลยครับผม ฟาร์มคดเคี้ยวนั่นเอง โอเค เรียบร้อย ขึ้นไปไหม ไปเคลียร์บอสก่อนดีไหมทุกคน ตรงนี้ก็น่าจะหมดละ เราไปเคลียร์บอสข้างนอกดีกว่า ตรงนี้มีกล่องด้วยครับผม ไม่มีอะไรดีเลยวะ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปนะ เพิ่งชมไปนะว่าของ ที่กล่องแถวๆเนี้ยดีมากเลย กล่องในศูนย์ขนส่งนะผม กล่องนี้ล่ะ มีอะไร <laughs> ไม่ได้อาวุธเลยวะทุกคน ปกติมันจะมีอาวุธให้ครับผม โอเค เราเคลียร์ผีพวกนี้ก่อน เผื่อเราลากบอสมานะผม มันจะได้ไม่ได้ออกมาทำร้ายเราทีหลังครับผม รับมือยากมากเลยทุกคน ถ้ามีผีวิ่งตามมาเพิ่มอีกเนี่ย แค่บอสอย่างเดียวก็เกินพอแล้วผม บอสคนเหมืองอะตีอย่างแรงเลย โอเค ส่วนวิธีการหาบอสก็บอสมันจะอยู่ในคอนเทนเนอร์นะผม เราต้องสุ่มเปิดไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้เราก็ตีแล้วก็ถอยไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าผีมันตีดูดเลือดนะผม ทีละ30เลยทุกคน โดนสวนทีก็เกือบเต็มหลอดอะทุกคนดูดิ นะ โอเค อีก2ตัวสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับ ปืนเรายังเหลือเยอะอยู่ครับผม ขอเป็นบอสคนขายเนื้อแล้วกันครับผม ไม่อยากสู้กับคนเหมืองอ่ะ มันตีแรงเกิน แล้วก็เปลืองอาวุธด้วยนะครับผม กว่าจะฆ่าได้นะครับผม อันนี้ผีดูดเลือด แต่ว่ากล่องค่อนข้างดีนะทุกคน ไม่ใช่ผีดูดเลือดดิ ผีที่มันตีแล้วมันติดเอฟเฟกต์นั่นเอง โอเค มาดูของในกล่องกัน นี่เลยครับผม อู้ได้เป็นถังแก๊สด้วย แต่ว่าเอามาทำไมวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรแล้วตอนเนี้ย ที่แรกไม่เจอครับผม เปลี่ยนชุดก่อนครับผม มา เอาปืนอะไรขึ้นก่อนมา ตรงนี้มีผีอยู่ ยังไม่ได้เคลียร์เลย โอเค เรียบร้อยครับผม ลุ้นจากกล่องข้างในแล้วกัน โอเค เป็นคนขายเนื้อครับผม คนขายเนื้อนี่ฆ่าง่ายมากเลยทุกคน วิธีการฆ่าก็คือ เราต้องยิงให้บอสเหลือเลือดประมาณ 1,200นะผม แล้วบอสมันจะไปกินไก่ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเคลียร์ไก่ให้เร็วกว่านั้นนะผม เคลียร์เลยได้ไหม ไม่ได้ครับผม ต้องรอก่อนนะผม ยิงไปก่อน ถ้าเคลียร์หมดเดี๋ยวมันจะเรียกไก่ออกมาใหม่ครับผม เพราะฉะนั้นเราเหลือไว้สัก 1,100 ประมาณนี้ครับผม เลือดตอนนี้อยู่ที่ 1,800 แล้ว เปิดกระเป๋าผิดว่าจะดึงปืนขึ้นทุกคน ลูกซองแรงมากเลยครับผม เพราะตอนนี้เราใช้มีดฟันได้อยู่นะ แต่เราจะโดนตีนี่ทุกคน โอเค 1,200 ยังไม่ไปครับผม 1,100แน่เลยว่ะ ต่ำกว่า 1,000แน่เลย นี่เลยครับผม ต่ำกว่า 1,000นะผม อันนี้ไม่ทันทุกคน มันกินไก่ได้นะผม เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนเป็นใช้สกาแล้วกัน ถ้ากินไก่ได้จะเกิดอะไรขึ้น มันจะพ่นแก๊สทีนี้ นี่เลยครับผม ถ้าต่ำกว่าพันมันจะไปกินอีกรอบนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปเคลียร์ก่อนนะ ถ้ามันเกิดมาเราฆ่าเลยดีกว่า โอเคเรียบร้อยผมเคลียร์ก่อนดีกว่าครับผม ขี้เกียจไล่ตีนะผม นี่มันไปแล้ว หาไม่เจอแล้วสิ เรียกออกมาใหม่แล้วครับผม เรียกออกมาใหม่แล้วก็ดักยิงเลย โอเคครับผมเราเคลียร์ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่เหลือก็ยิงอย่างเดียวเลย รอบต่อไปรู้สึกว่าจะต่ำกว่า600หรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเรียกมาอีกทีนึงนะครับผม นี่ไงเรียกแล้ว ใช้สกายยิงเลยครับผม ใช้ปืนอะไรก็ได้ที่ยิงแบบรัวๆเลยนะครับผมรีบฆ่าเร็วที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีครับผม โอเคตอนนี้เลือดก็ต่ำกว่า400แล้วครับผม ครั้งต่อไป300หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะทุกคน โอเคน่าจะไม่เลือกแล้วครับผมน่าจะฆ่าได้ละ โอเคเรียบร้อยครับผมนี่เลยเราก็จะได้เป็นคีย์การ์ดมาไว้สำหรับไปเปิดของนั่นเองตรงนี้ ตัวนี้ปรสิตเหรอปรสิตไม่ฆ่าดีกว่าครับผม ฆ่าไปก็จะได้บัตรของอะไรอะ บัตร คูปองของห้องแลบนั่นเองแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการครับผม โอเค มา เอาคีย์การ์ดมาเสียบตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไป ใช้โดรนสแกนข้างบนนะครับผม รอบนี้เป็นรอบแรกสำหรับการเปิดของ อาวุธที่ใช้อัปเกรดโดรนนั่นเองครับผมไปขึ้นไปข้างบนครับผม แต่ว่าข้อเสียคือเราต้องเคลียร์ให้หมดทุกตัวนะครับผมเราถึงจะไปเปิดตรงนั้นได้นะครับผม ยิงไปเลยครับผม โอเคเรียบร้อยอุ้ย3ตัวตายปะเนี่ยเฮ้อว่าแล้วไงตายเปล่าตายดิ <laughs> ฉันเหนื่อยใจจริงๆว่ะ มันทะลุเกาะนะทุกคนมันดอกละ40แล้วมันอยู่ด้วยกัน3ตัวมันจะรอดได้ไงล่ะ โอเค เดินไปใหม่อีกทีแล้วครับผมมันเสียเวลากับการเดินเลยทุกคนเวลาในการเคลียร์เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ว่าแต่ผมมีอะไรเนี่ยอ๋อมีกล่องตรงนี้ด้วย ตอนนี้ผม ไม่ได้เล่นนะทุกคนโอเคมาลุ้นกล่องกันดีกว่าว่าจะได้ของดีไหมเฮ้ย <laughs> skin รถสภาพ เฮ้ยทำไมไม่ตั้งใจแล้วมันมา คือผมมีอยู่ 4-5 กล่องใช่ไหมรอบนั้นผมตั้งใจลุ้นมากเลยทุกคนไม่ออกทุกคนไม่ได้อะไรเลยได้แต่ปืนแล้วก็ชุดทหารโง่ๆมาเนี่ยโอ้ชุดทหารโง่ๆขออภัยครับผมไม่ใช่ครับผมชุดทหารเก่งๆอยู่ครับผมโอ้ โชคดีครับผมที่ได้ skin รถฟรีมาอีกเลย1อันนะครับผม ถามว่าเติมดีไหมก็เติมก็ดีครับผมแต่ถ้าไม่เติมเราก็เล่นเนี่ยครับผมเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ครบเองทุกคนเดี๋ยวก็ได้ทุกอย่างเองนั่นแหละ เกมนี้มันต้องใช้เวลาครับผม โอเคเราเอาเป็นปืนขึ้นแล้วกัน ปืนกับโดรนครับผม ตามเคยครับผมเราต้องไปสแกนทุกจุดนะครับผม เพื่อที่จะได้รู้ว่าของมันได้อะไรบ้าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องเอากล่องสุดท้ายอยู่ดีทุกคนเพราะว่าเราจะเอา ของที่ใช้ อะไรเขาเรียกอะไรอะแปนอัปเกรดโดรนต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่ของ มันเป็นแปนนะครับผม มา รอบนี้ไม่อยู่ติดกันละได้อยู่ถ้าเป็นแบบนี้ เนี่ยครับผมมันทะลุเกาะนะทุกคน ดอกละ40นี่คือทะลุเกาะใส่ชุดเปล่ามาก็ได้จริงๆอะ โอเคสแกนกล่องแรกไปก่อนนะผมกล่องแรกเป็นเหมือนกล่องพยาบาลนะผม กล่องที่2อยู่ตรงไหน ที่2อยู่ตรงนี้ ถามว่าสแกนทำไม ก็สแกนดูเฉยๆครับผมเผื่อเจออะไรดีๆนะทุกคนแต่สุดท้ายเราก็ต้องเลือกกล่องสุดท้ายอยู่ดีทุกคน โอเคผีตัวนี้ก็ยิงไปเลยครับผม อ่ะงานเข้าละของหมดว่ะ ต่อยแล้วกันทีนี้ ทีเดียว โอเคเรียบร้อยครับผม มาขึ้นอีกบันไดหนึ่งครับ มาห้องต่อไปนี้เราต้องใช้ปืนของห้องแลบด้วยนะครับผม ทุกคนอาจจะไม่รู้นะเมื่อกี้ผมตั้งใจตายแก้ตัวกัน <laughs> เพื่อที่จะไปเอาปืนของห้องแลบนั่นเองเพราะว่ารอบแรกผมไม่ได้เอาปืนห้องแลบมาทุกคนมันเคลียร์ผีพวกนี้ไม่ได้เนี่ย อันนี้ไม่ได้นัดว่ะทุกคน <laughs> เอ๊ะกี่รอบแล้ววะเนี่ยฮัลโหล ทำไมมันรู้สึกว่ามันยากจังวะ นี่แหละครับผมผลของการที่เราไม่ได้เล่นนานครับผม รอบนี้ผมตัดมาตอนที่ว่า คือผมเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมลืมอัดทุกคน โอเคอันนี้ผมก็ยกขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ปีกหมุนวนเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมไปะเราไปดูของกันดีกว่า ลืมอัดคลิปสภาพตอนมาเคลียร์ครับผม ไม่ได้คลิปตอนที่เอาปีกหมุนวนมาใส่เลยว่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับผมสรุปก็คือถ้าเราใส่แล้วเราก็จะสามารถเดินข้ามตรงนี้ไปได้นี่ โอเคตรงนี้ใช้โดรนสแกน มาใช้โดรนสแกนก่อนครับผม โอเคแล้วเราก็จะสามารถเดินข้ามไปสแกนกล่องสุดท้ายได้นั่นเอง นี่เลยครับผมกล่องนี้ นี่หน้าตาพิลึกกึกกือนะครับผมที่เราไม่เคยเข้ามา สักทีนะครับผม โอเคสแกนไปครับผม ป่ะแล้วทีนี้เราไปดูของกันดีกว่าตรงนี้มีอะไรไหมสำรวจดิไม่มีอะไรนะผมไปต่อไม่ได้ครับ โอเคตรงนี้โดดข้ามไม่ได้โดดลงไปก็ไม่ได้ครับผม ป่ะเราไปดูของในกล่องกันดีกว่าทุกคนว่าจะได้อะไรนะผมรอบนี้ ตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้มันเดินเข้ามาตรงนี้ได้นะผม ข้างในรถบรรทุกเดินเข้ามาได้ครับ แต่ของก็ตามนี้แหละครับผมงั้นๆครับผมไม่มีอะไรมากมายแต่ไส้กรองก็เอาไปให้กับ เขาเรียกอะไรนักจู่โจมได้อยู่นะ โอเคมาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรครับ ขอเป็นแปลนม่วงแล้วกัน สแกนไปครับผมนี่เลยเราก็จะสามารถเลือกได้ทั้งหมด4ใบ นี่ครับผมกล่องสุดท้ายที่เราไปสแกน กล่องแรก เอากล่องนี้แหละครับผม มีโอกาสได้รับปีกหมุนวนด้วยนะ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับ โอ้ได้เป็น แปนโดนแล้วก็ปีกหมุนวนกลับมาอีก4อันนะผม อาวุธด้วย อุ้ยก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคน โอเคเลยครับผมกล่องสุดท้ายดีสุดนะครับผมปกตินั่นแหละครับผม โอ้ได้เป็นลวดทองแดงมาด้วย3เอ้ยไม่ใช่3ดี9อันจะบอกว่า9ออก3เฉยเอ๊ะได้แปลนซ้ำว่ะทุกคน แปลนนี้เราสามารถเอาไปย่อยได้นะผม สำหรับคนที่มีละแต่นี้ผมเก็บมาก่อน อะไรทิ้งดีวะเนี่ย ยาก็ยังเต็มอยู่ครับผม ลบไอ้ตะเกียงนี้ก็แล้วกันครับผมเอาเป็นหนังดีกว่าอ่ะตะเกียงเก็บไว้ครับผม จริงๆมันสามารถดันไปต่อได้นะผมเนี่ยฝั่งเนี้ยไปได้อยู่แต่ว่าผมไม่ไปดีกว่าเอาเท่านี้แหละครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ